ครับสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทั้งช่อง แคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับ จะพาพี่น้องนะครับมาเบิง มือที่สามนะครับ วันที่สาม มือนี้กำไรเต็มๆเนาะกำไรเต็มๆ นี่นะครับ กระบอกตามเป้าบันไดดอกนะครับเพราะว่า เหลือถุง เหลือสี่สี่โล แต่ว่าว่าเป็นหยังนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ไปกินเองเนาะเอาไว้ไปกินนะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าอยู่เฮือนกับท่านได้บ่ท่านได้กินเต็มที่อยู่พอดีละนะครับ ตอนนี้บ่ายสอง ประมาณบ่ายสองสิบหกสิบเจ็ดนาทีนะครับ กำไรเฮาก็สิอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนั้นนะครับ ขายวันที่สามนะครับ นี่ละมือที่สามเบิดตั้งแต่บ่ายสองนะครับ เก็บของกลับบ้านพี่น้อง นะครับงานอิสระเนาะ ไปเก็บของกันเถอะ อยากกลับย่ำใดก็กลับได้นะครับงานเจ้าของ นี่ละมองมันดี มันดีตรงนี้นี่เองอ่ะไม่เห็นสี่เดี๋ยวนะ เก็บผ้าก่อน มึงแนวบังแดดเฮา ผ้าก็เริ่มซีดเลยพี่น้องขายมาเป็นครบปีแล้วสิไปซื้อใหม่อยู่เอาแบบเก่านี่ละ เดี๋ยวลูกค้าจำบ่ได้เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีบ่ได้ดอกคิดว่า นี่ครับ บรรยากาศก็ร้อนๆหนาวๆครับ ขันอยู่ในโฮมก็หนาว ขันตากแดดก็ร้อน นะครับ ก็ถือว่าอากาศสบายละ นะครับผมอากาศเย็นสบาย บ่มีผู้มาปิดท้ายให้บ่ว่าเจียวไว้กินก็จิบ่เอาไว้ก็ได้เด้ <laughs> มีผู้มาปิดท้ายให้นี่สิให้เบิดเลยนี่ร้อยนึงนี่ เอาแม่ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดี หมดหรือยังว่าสิว่าเนาะ บ่แน่เด้พี่น้อง นะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเป็นหยังผมคือบ่เอามาเกินๆเลย นะครับสินค้า แล้วแล้วเวลาของเหลือหน่อยเจ้าก็ไปเอาไม่ นะครับ บางคนอาจจะคิดจังซี่ แม่นบ่ครับ ก็คือเอาเอามาเลยพอของถือของสดก็เอามาเลย สิบลังสิบห้าลังยี่สิบลังก็เอามาเลย พอของใกล้สิเบิดเขาก็ไปเอามาใหม่เพราะว่าบักสมมันอยู่ได้อยู่แล้วสี่หามือก็อยู่ได้ ประหยัดค่าน้ำมัน ต้องมีผู้คิดแบบนี้แน่นอนครับ จะบอกว่าผมเฮ็ดมาเบิดแล้วครับ ลงของเป็นหมื่นสองหมื่น ผมก็เฮ็ดมาแล้วนะครับเอามายี่สิบลังผมก็ ยี่สิบเจ็ดลังผมก็เฮ็ดมาแล้วนะครับ มันบ่ได้เงินดีทอเขาเฮ็ดแบบนี้นะครับผม กะแล้วแต่ผู้ใดเก่งแบบใดถนัดแบบใดนะครับแต่ละคนค้าขายกะเทคนิคของไผของมันเนาะ เฮากะ มาเปิดเผยเทคนิคของเฮานี่ล่ะ นะครับบ่ได้มาแข่งนะครับมาเปิดเผย สำหรับพี่น้องที่อยาก เฮ็ดตาม นะครับ บ่ได้แข่งกับไผหรอครับ ไวอยู่เด้พี่น้องการเก็บร้านเขาปุ๊บปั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 ๊บ หายังไปกินแรงเนาะก็สิแซ่บเนาะ คืออยากแต่ซอยจุเถอะเนาะ เอานี่ละครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพาพี่น้องติดตาม ติดตามผลก็ว่าได้เนาะติดตาม มาตั้งแต่ลงของนะครับ บางคนก็อยากรู้ว่ามันจอดอยู่กลางป่ากลางดงนะครับ ขายได้อีหลีบ่นะครับ เพื่ออยากทดลองเฮ็ดตามที่พ่อได้เรื่องบ่นะครับ กะ พ่อได้พี่น้อง พ่อได้งวดรถ นะครับคันสิให้รวยกับบ่รวยล่ะครับ เนาะ แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพนี่ล่ะอิสระของเฮานะครับ แล้วได้นี่พี่น้อง พับโฮมเลยก็แล้วแล้วนี่ ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ